ไล่ไปแล้ววังหันลืมปิดไลฟ์สด
อันนี้สิไลฟ์สดเด้อปูเด้อ
อ่าอ่า
ช่องหนึ่งช่องหนึ่งเฮ็ดจิ
อ่าได้ฟ้อนได้ฟ้อนได้ฟ้อน
เขาสิมาฟ้อนมื้อใด
อ่า
สวัสดีค่ะปู
สบายดีสบายดี
ช่องยายน้อยพารวยเด้อลักกี้พารวย
ยายน้อยพารวยลักกี้พารวย เกตูพารวย อาโก้พารวยเบิ่งละรวยห้าเก้าเก้าห้าพาโชค บ้านเฮาเก้าสี่สาวแหล่พารวยวันนี้ช่องเกษมชัยไปวัฒนาอยู่ข้างป่าอ่า อ่าช่องปูนาค บัวไล่เอาให้พี่น้องพ่อไปดีใจเด้อพี่น้องเมื่อนี้เลขปูนาคเขาอีก เออเอาเอา เออเอาถาไอ้จะเข้าก่อน
ถา
ถาซ่องไงถาซ่องเจ็ดสี่ก่อนก่อน
ช่องเกียรติสีทีวีเพื่อคุณ
ทีวีเพื่อคุณ อืม อ่าบ่ได้กลับสามสามงวดต่อกันแหละเด้
ตรงตรง
ตรงตรงนะปูเนาะ
ตรงตรงบ่ได้กลับสามงวดต่อกันแล้ว
สุดยอดสุดยอดมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สามงวดต่อกันแล้วพี่น้องที่ร้านถ้ำปูนาคบอกตรงๆนะไม่ได้กลับ
บอกว่าเลขปูมันมาออกบนแล้วตอนนี้ เออ
เอาไอ้ทั้งนั้นเบาสะก่อนเบาพ่อไป ดีใจความดีใจพี่น้องปูนาคก็จะจนค่อยแหบเลยเนี่ย ปูนาคก็จนค่อยแหบเลย ขอบคุณขอบคุณพี่น้องป้องไปทั้งหลายงวดนี้ลงมาล่างเนาะ ห้าเจ็ดล่างตรงๆไม่ต้องกลับงวดก่อนเจ็ดสองบนไม่ต้องกลับสามเจ็ดบนไม่ต้องกลับงวดนี้ห้าเจ็ดล่างไม่ต้องกลับพี่น้องป้องไป ผู้นากะดีใจหลายๆขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อทุกๆช่องกันแล้วกันแฟนคลับแต่ละช่องแต่ละช่อง ที่คอยติดตามปูนาคเนาะก็ให้พี่น้องป้องไปคอยติดตามปูนาคอีกต่อไปว่าปูนาคจะทำอะไรมั่ง แต่ทีนี้คือคืนวันสุดท้าย อ่าคือต้องเป็นเงินห้างอีกเพราะว่าเหลือเงินห้างอยู่อีกสองอัน
ครับอันอันนี้อยากเสนอปูนาคว่า
อ่า
จากเฮ็ดกระดานใหญ่ๆบอร์ดใหญ่คือเข้า ออกตัวนี้เขาขึ้นเลย
โอ้เอา
คนเห็นว่าเข้านี่ออกก้อนเขาแล้ว
โอ้ เดี๋ยวเพราะว่าเขากาจะกี่เฮ็ดจังไดล่ะเนาะมันอ่าหน้าหน้ากิจตังอรหังกิจโตอ่า ผมก็จะพยายามเฮ็ดให้นั่นอยู่ว่าจะหาบอร์ดขึ้นมาอยู่จะนี่ก็ใช้บอร์ดน้อยไว้ ใช้บอร์ดใหญ่ไว้อ่ามือสุดท้ายซึ่งก็เข้าขึ้นสุดท้ายเนาะ เข้าขึ้นสุด
เจ็ดนี่เป็นอันเลขอันใดเนาะค่ะปู
เลขเงินห้างกับเลขปู่ยตนะ เพราะว่าแต่ละครั้งที่ปู่ได้ปู่จะต้องไปนั่งสมาธิอยู่ต่อหน้าปู่ยตนะก่อน ซึ่งงวดแรกที่มันบอกเขามาบางหันเนาะปู่ไปพ่อกับปู่คนก็เลยว่ามันมันออกพรรษาแล้วปู่ว่าเนาะอ่าปู่ได้มาซอยเต็มที่ปู่ก็ไปนั่งสมาธิยัน ก็เห็นเลขเจ็ดสอง อ่าเห็นเลขเจ็ดสองพอดีมาทำเงินห้างเพิ่นก็ว่าตอนนั้นเพิ่นพูดอะไรว่าที่เป็นหารบ่ปู่เขียนนะสินบ่เพิ่นว่า เลขตัวนั้นมันแลนหนาแลนหลังนะมันบ่อยู่หรอกงวดแรกนี่เนี่ย มึงสิไปเขียนอย่างอย่างมึงเขียนลงไปเขียนสองงวดที่โตกูบอกมึงน่ะเขียนเจ็ดสองก็ออกเจ็ดสอง งวดสามเจ็ดที่กันไปนั่งกันก็ได้สามเจ็ดมาตัวเดียวเมื่อคืนก่อนน่ะก็บอกอ่าเมื่อนั้นที่เขาจะมาทายทำมันมาเกตดูเขาอยู่เนาะกูว่าเนาะกูพูดก่อนดีไหมว่าเลยวางสิก็เลยว่าไปนั่งรอปูหนาจะเห็นหาเจ็ดมาแล้ว บังเอิญว่ามาเห็ดเมื่อคืนเนี่ย
ค่ะ
มันขึ้นเลขสามเลขหามาคู่กันเลขเจ็ดมาตัวสุดท้ายเคลียร์จะไหนกระบอกเคลียร์จะไหนกระบอกก็เลย
ค่ะ
มึงเอาเจ็ดใส่แต่ไม่สามหาเจ็ดก็แล้วตัวคนว่าเนาะ
ค่ะ
กาสามหาเจ็ดว่าก็เป็นเลขอีพอคือเก่าเลขเงินห้างพร้อมเด้อพี่น้องพ้องไป
อื ม
ผู้ว่าก็เลยว่าโอ้ยพ่อก็บ่ถิ่มเนาะมากกว่าใดก็บ่ถิ่มลูกถิ่มเต้าจะว่าอย่าถิ่มเด้อร้านทำบ่ทันแล้วเด้อพ่อเอ้ยฟังไว้เด้อ
ค่ะ
บ่ทันแล้วยังอีกหลายเดี๋ยวบ่ได้พื้นปูกระเบื้องก็บ่ทันแล้วอยู่ทางนี้ก็บ่ทันได้สาบอยู่ก็ดีใจน้ำพี่น้องพ้องไป
ให้ปูใบหนึ่งหาเจ็ด
ใส่เบิ่ง โอ้อันนี้หกห้าเจ็ด
เจ็ด
อ่ายายน้อยเราได้ อ่ายายน้อยเราได้มาหกห้าเจ็ดเด้อพี่น้องอันนี้ถวายปู่บ่เฮ้ยเฮ้ยส้ม
ค่ะไหปู ไหปูค่ะ
โอ้สา
สาธุ
ธุเอาได้ค่าปาทูแล้วพี่น้อง ปูนาคได้ค่าปาทูแล้วเด้อดิไม่น้อยเอาให้ลักกี้พารวยยายน้อยพารวย
ไหปูค่ะไหปูค่ะ
อืม
เอาเราโศกโศกวันหมันอากดีใจครับเห็นลูกเห็นหลานเห็นพี่เห็นน้องเห็นช่องต่างๆให้เจ้าได้โชคได้ลาภเมื่อนี้พี่อ้อยข่อยได้ยิ้มได้กับอ้ายข่อย
ยิ้มได้แล้วเอ๊
บ้านเฮาเกาซียิ้มได้แบบเต็มหน้าเต็มตางวดวันหนึ่งหันสามเจ็ด เพิ่นค่าทายตาน้องกุมารเพิ่นบ่ได้ยินน้ำหมู จนพี่อ้อยว่าเขียนเส้นหน้าผากให้ข่อยแน่
เก็บออกหาเก็บเอาถือรถทุกตัวเลย
เออนั่นล่ะก็เรียกว่าโอ้ยเอาดีใจน้ำเด้อพี่น้ำน้องผู้หน้ากาขอบบุญขอบคุณทุกๆช่องกันแล้วกันที่มาถ่ายทำปูนาคปูนาคก็ได้ว่าช่องใดช่องหนึ่งทุกๆช่องหมดหมดเลยเด้อเอาผู้ใดมาหาปูนาคก็ได้เอาเอาไว้ก่อนนะไม่เฮงเฮงประมาณคอยติดตามปูนาคเด้อ
สาธ
สา ธุ
ุ
โอ้ยดีใจได้แล้วได้แล้วถึงเลขแล้วถึงเลขแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ปูนาคถึงเลขแล้วห้าเจ็ด
ออกมาสำหรับลานธรรมปูนาคครับ
อ่ะ ปูขึ้นเงินเลยปะ
อันนี้ก็
ฮะเอาขึ้นกันเลยขึ้นกันเลย
ขึ้นเงินเลยปะอ่า
คือออกมาเต็มแล้ว
เอาขึ้นกันเลย
ไม่หักไม่หักไม่หัก
ไม่หัก
ออกมาออกมาเต็มเต็มแล้ว
เปอร์เซ็นต์ค่ะขึ้นเต็มเลยค่ะ
โอ้โหอาสาธุเฮงๆมันมาเนอะไปหน่อย
ก็เต็มไปแล้วนะพี่น้องเนาะครับเพราะว่า
เองมันมา
เอ้ยลำลำด้วย
พี่น้องที่ตามปูนาคได้
สาธุสาธุสาธุ
บ่หักเปอร์เซ็นต์
ต่อไปของ
บ่หักเปอร์เซ็นต์เนี่ย
จ่ายเต็มค่ะ
ครับสำหรับ
พอดีเลยเจ้าของหินเขาจะมานั่งข่าว
คลิปนี้ ก็
ว่า
พอดี
ฝากเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ค่ะ จ่ายเต็มไม่หักค่ะ
จ้าสาธุบุญสาธุบุญน้ำเด้อไปหน่อยเด้อ้
โอ
ไอ้หลายๆเพราะยายสแตนคือที่ดีใจเนาะ
ยจังวะ อาจารย์พ่อใหญ่สแตนระวังที่
ว่างเลย
อันคอยบ่ไปดอกผู้เจ้าไปรุ่นช้าคอยไปเราคอยสิแบดรักผู้เจ้าสิบ่โชคดีว่า
ฮะ
ดีโอดี
ซั่น เออ
บ่ได้จังได
ค่ะ
แบตก็ให้ไหม
เอออย่างก็ให้ไหม
ยางก็ให้ไหม มือเศร้าถอยเสียขาดเตสิไปเสื่อมให้ยางงาม
บ่
นั่นเห็นบ
โอ้
่
ยรุ่นเฮา
ถ้ามันเป็นแปดหกหนึ่งคือสิเต็มตีน้อยเนาะ
แปด
เออ
เอ
หกหนึ่ง
หกหกหนึ่งก็ซื้อ
อ
อืม
แปดหกหนึ่งก็ซื้อมาออกเจ็ดหกหนึ่งแต่
เจ็ดหกหนึ่งกับนี่แต่มัน
เอ้ยลุงหนุ่ยดีใจ
ว่าบัดนี้ มีหกเจ็ด
ว่าป้าไม่ได้โทษ
หลาย
หกเจ็ดหนึ่งซื้อ
เลย
เออ
โอ้ยจะเป็นซื้อด้วย
ดีใจน้ำเด้อลุงหนุ่ยอ่าดีใจน้ำ
เออ
มือกลัว
เออ
อืม
เอา
มัดไว้กูได้ขอคน
เอาเอาโซ่ยังปะนี่
โอ้ดีใจดีใจ
เอาเลขสามตัวไม่มีอย่างแน่ล่ะ
ห้ามโซ่โพยเด้อ
เอาอีหยังแน่บูเนี่ย
ห้ามโซ่โพยเด้อออกอากาศอยู่
จ้าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อีหยัง แม่พูดเนี่ย
แต่แต่ว่าท่านได้รุ่นนะ
อันพูดพูดคนพูดเขียนไว้
ลุงหนุ่ยเอ้ย
พูดพูดอันอ่าพูดมันไว้หาเก้าได้เขียนไว้ไปถามมันดู
งวดที่แล้วนะไม่น้อยซื้อ เจ็ดหกหนึ่งพันคูณพัน
นี่แหละ
เอานี่ครับ
งวดนี้บ่นำ
ไปดีใจเด้ลุงหลุย
เขาให้หน่อย
อัน มีแห้งตื่นขึ้นมาแล้วเนาะ
อ
คุณจักตัวใดืจักตัวใดไหมเนาะ
ม
เอาบุญบารมีปูเขาที่นี่ละ
ได้ตัวจากบ่
อ่ากับบุญบารมีปูนี่นี่ละพอดีเลยบอกหาเจ็ด
เลข ดีค่ะ
แต่ว่าปูวันที่หนึ่งขวาซะเด้อ
เออ
เออกุมารเลยอธิษฐานที่เรา
เอ้ ย
มือว่านเพิ่นกลัวเพิ่นก็แบบเนี่ย
บรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศลานธรรมค่ะ
เปิดแล้วได้เพิ่นกวน
แม่คุยกับใครอยู่
ต้อง
อ่า บรรยากาศลานธรรมค่ะลานธรรมนี่เฮเด้อ
ซื้อ
ซื้อไว้อย่างละสิบตัวเขาจ่ายครึ่งเดียวค่ะ
อืม ได้ห้าพันคือกันละคือกัน ได้เครื่องเดียว
สี่หาพัน
บรรยากาศลานธรรมปู่นาคนะคะ ห้าเจ็ดห้าเจ็ด
ดีใจเด้ดีใจเด้
อืม
เลขสามตัวมีตัวใดแน่ๆหนุ่ย เออความคือมีชีวิตที่ว่าแค่หมดหมด
เจ็ดเจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดหกหนึ่ง
อื ม
เอายาลานาคือบวมจะลูก
นอนเขาก็สิตื่นแบบไปสามโมงมันเนาะ
นาคือบวมบ่
อืม
โอ้สามโมงเช้ามันแม่
บ่
เออมีแห้งกิ้งยิ้มงามยาม เริ่มจะเป็น
อ่า
นะ
ยายตู่มื่นเดียว
เนี่ยสมบูรณ์
ลุงหน่วยกับป้าอ้อยค่ะ
ต้องไปกับมื่นเดียวเดียว
เขาให้ซ้ำนั่น
ลุงหน่วยกับป้าอ้อยอืม
คันเราไปหาซื้อมื้ออื่นเลยสิได้เนาะ
นั่นไม่ดีร้อยตัว
อืม
บ่ได้หา
บ้านนี้คอยถือตัวน้ำย่ายสมบูรณ์อยู่
เอา
ตัวลอยพื้นลอยไปอายุเก่าพัน
เอาโทรศัพท์
เจ้าก็บ่เจ็ดหกหนึ่งเนาะ
อืม
เจ็ดหมื่นทั้งหมดเป็นแสนเจ็ด
ลุงหน่อย
ครับ
ยินดีด้วยนะคะลุงหน่อยเป็นผู้โชคดีอีกหนึ่งท่านถูกบนถูกล่าง
ครับผม ครับ บารมีของปู่ยตนะปู่
จ้า
ลานธรรมของปู่นาค
ใช่
ครับเป็นบารมี
ใช่
ครับ
มันหนุนนำเรา
หนุนลำครับหนุนลำ
ให้เราโชคดีเนาะมีโชคมีหมานเนาะ
ครับกะ มาหอดกราบไหว้ปู่ยตนะตลอด
อืม
ครับ
สมกับเพียรมาสวดมนต์น้ำปูเนาะ
ครับครับ
อ่า
อ่าลูกกุมาร
ค่ะ
เพิ่นก็หยอกเขาที่ดี
อาจารย์
อืม
อ่าค่ะขอบคุณค่ะพ่อหน่วย
ครับ ครับผม
พ่อหนุ่ยบ้านเฮาเก้าสี่เด้อจ้ะค่ะเพิ่นมีโศกมีหมานได้จับเงินหลายแสนงวดนี้โอ้ยดีใจด้วยเอ้
ครับ
โอ้ยขน่อยชิมโทรศัพท์ไว้ใส่บัวดีใจหลาย
เราเราซื้อทั้งบนทั้งล่างล่ะเราซื้อยี่สิบคูณยี่สิบ
อืม
วันแม่แล้วซื้อแล้วซื้อยี่สิบตัวแล้วบ่ได้เราบ่บนล่างแต่ว่าเราซื้อบนล่างสำหรับตัวถาม
โอ้ยชิมโทรศัพท์ไว้ใส่บุหลับอันนี้ โทรศัพท์มีสองเครื่อง
ซื้อซื้อยี่สิบตัวแต่ว่าเราเราซื้อบนซื้อล่าง
ค่ะ กันยังว่ากันยังว่าซื้อแต่งวดที่แล้วงวดนี้บ่ได้ซื้อเลยเจ็ดหกหนึ่งบ่นำบ่นำแต่ว่าเบิ่งบินเก่าอยู่ได้แต่หาเจ็ดจ้ะค่ะได้แต่ห้าเจ็ดจ้ะค่ะ
ดีใจด้วยนะ
จ้ะ ขอบคุณนะคะแม่ครู โค
ข่อยซื้อแต่สิบหกหกสิบเอ็ดบ่กลับ
ได้เครื่องเดียว ได้ได้แค่สองหมื่นห้า
ซื้อแต่สิบหกหกสิบเอ็ดบ่ได้
บ่ติดหนี้คือเก่า แม่ครู่แม่ครู่ก็สร้างดอกบ่ติดหนี้
ซื้อไว้ตั้งหัวปีก็ซื้อแต่สี่สี่เจ็ดคุณพ่อแม่คู่ คุณยายขึ้นหาเจ็ดนั่นก็สิได้
โอ้พอดีเลย ฮัลโหลจ้า ฮัลโหลค่ะ ไปไหนละ ฮัลโหลค่ะ <laughs> ไอ้เพื่อนโทรมา จริงจริง อืม <laughs> ว่า ว่าไงล่ะห้าเจ็ดน่ะ ดีใจไหมล่ะ
แม่น้อย
เออ
ได้แต่ลอตเตอรี่ใต้ดินไม่ได้เลย
เอาเหรอ
เจ้าเลย
เอาเหรอของแม่เขาจ่ายครึ่งหนึ่งได้อยู่
แม่
จ้า เชื่อแม่หรือยังล่ะห้าเจ็ด ไอ้แก้ว เออ เออ นั่นเห็นไหม เออ
ช่วยขายหน่อยนะมีลูกค้าจองแล้วเขาไม่เอา
โอ้ยเนาะ
เขาให้หนูด้วยหนูก็บอกเอาที่ไหนก็ได้ก็ให้ยังไงที่ก็ขายได้แบบนี้
อืม นั่นสิเนาะนั่นเห็นไหมล่ะ
เอามาโลด โอ
เห็นไหม้ล่ะ
ยแม่น้อยดูดิ หนูเลยบอกว่าหนูไม่ได้สั่งเลขเพราะว่าเลขชุดหนักส่วนมากนะแม่น้อยฟังหนูนะ
เออเออ อาจารย์
หนูไม่ได้เป็นคนขายมันแพงส่วนมากเขาให้หนูน่ะเอามาขายช่วย
อ่ะใช่ไหม อ่ะใช่ไหม ใช่ไหม
อือหนูถึงบอกแม่น้อืยหนูไม่ได้ตั๋วหนูไม่รู้จะโกหกไปทำไม
อ ม เออ
หนูบอกว่าโอ้ยแม่น้อยก็มาชวนในแก้วเอาบอไม่มีใครเอาแม่นบอมัน
เอ อ อื
แปดร้อย
มอืม
คือเรา กำไรเราก็ห้าสิบบาทเอาแปดร้อยเอาไม่ได้เอาเจ็ดร้อยห้าสิบเท่าแม่น้อย
ไม่ไม่ดวงดวงเรามันจะสมพงษ์กันด้วย ดวงเรามันจะได้ด้วยกันด้วย
แม่น้อยงวดหน้าพาหนูถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยแม่
อยู่เฮียนเขาอยู่แล้วศาล
โอ้ไอไอแก้วงวดที่แล้วนะ
น้อย ให้หนูน้อยแค่
งวดที่แล้วแม่ซื้อเจ็ดหกหนึ่งพันคูณพัน งวดนี้ไม่ตาม เสียดายมากถ้ามันออกงวดที่แล้วแม่ได้เป็นล้าน
ดีใจหลาย
เดี๋ยวหลายเออ
โอ้ แม่แม่ได้แม่ได้หลายใบอยู่
หลาย
แม่ได้หลายใบอยู่ห้าเจ็ดนะ <laughs> เออ เออเออน่าจะหมื่นอยู่เพราะว่าซื้อซื้อกับแก้วก่อนแล้วห้าเจ็ดใช่ไหม เออแล้วก็แล้วก็มาเอากับแก้วอีกแล้วก็ไปซื้อที่ไหนได้อีกไม่รู้เจ็ดห้าห้าเจ็ดนั่นนะ ได้หลายใบอยู่ฮะ
งวดหน้าพาลูกถูกรางวัล
โอ้ยสาธุ
แม่น้อยบางแม่น้อยถ้างวดหน้าแม่น้อยชอบอันตัวไหนที่มันเป็นที่คิดว่ามาน่ะเราสั่งเอา
ว่า
หมานบ่
มาแจกเอาไว้เลย
โอเคโอ
หมานบ่
ถึงไม่
เค
ยังพอหมานบ่
ถูกเราก็ไม่ต้องเสียใจนะแม่น้อย
ถูกต้องถูกต้องถ้าเองคิดอย่างนี้สบายใจที่จะบอกเลขรู้ไหม
ป้า ลูกลูกไม่ ลูกไม่คิดว่าอีห้าใบนี้มันจะมาเป็นของเจ้าของได้ยังไง
เออก็เด็กเขาจ่าย
เอ
ถ้ามันออกไปลูก
เครื่องอยู่บางอันบางนา
อ
สั่งอ่ะแล้ว
นาโรงพยาบาล
อ่า
อยู่ดีๆเขาเอามาให้อ่ะ
เขาก็จ่ายเต็มเด้อ
แก้วร้อยห้าสิบเป็นไรไปร้อยห้าสิบได้ตั้งสองพัน เราก็ไม่กล้าพูดคำนี้นะเพราะว่าเพิ่นเป็นครูบาอาจารย์ เอ้ยเอ็งเชื่อแม่หรือยังว่าห้าเจ็ดเอ็งเชื่อแม่หรือยัง พอเลขปู่ออกมาสามห้าเจ็ดแม่ยิ่งแบบค้างหลายแต่ว่าไม่พูดเพราะว่าอะไรรู้ไหมต้องคุยกับแกคนเดียวเลย
บ่ครับบ่ซุ้มอยู่นี่ถือกุละหลายอยู่แล้ว
เลขเนี้ย
แม่ทำไมไม่ออกรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
ก็โอ้ยรางวัลที่หนึ่งแม่จะได้หลาย จะได้หลายไอ้แก้วเอ้ยเสียดายหลายเสียดายหลายงวดที่แล้วนี่
แม่ มันออกได้ไงเนี่ย
เสียดายหลายงวดที่แล้วนี่มันหนีวัดดังอย่างนี้วัดดัง
เป็นยังไงอาจารย์เป็นยังไง
ห้าหนึ่งนี่วัด
ครับ
อื
แต่ลูกไม่รู้ว่าตะปูเขาไว้หรือเปล่านะอันนี้ของลูกนะ
ม แต่แม่มีลอตเตอรี่เจ็ดหกหนึ่งอยู่แม่ต้องไปลุ้นว่าแม่จะถูกรางวัลที่หนึ่งไหม
ฮะ
เจ็ด
มีตัวไหน
เจ็ดหกหนึ่ง
แม่
เอ้ยถ้าสามตัวหน้ามันใช่ละมึงเอ้ยโป๊ะเชะเพราะว่าซื้อแต่ลอตเตอรี่ไง ไม่ทิ้งแต่ไม่เอามาเล่นใต้ดิน
ใจ แม่ทำหัวใจดีๆนะ
อาจารย์
โอ้ยหัวใจแม่เลย
โอ้ ย ดีใจหลาย
ดีใจนะแม่ตอนแรกไม่ถ้าเราเป็นผู้ขายถ้าแม่ไม่ชวนลูกเอาอ่ะลูกก็ไม่กล้าเพราะว่ามันแพง
นะ เออ
ลูกจะซื้อจากไหนตอนนี้ลูกก็มีทุนน้อยลอตเตอรี่ก็ใบละ
เอา
อืม
เอา
ใบละแปดบาท
อืม อืม
กำไรไม่ต้องถามทุนหาให้เจอก่อนลูกก็ยังบอกอย่างนี้ไง
อื ม
ครับเดี๋ยวมือได้บ้างจะเอาไปให้
อืม ก็ดีอยู่เนาะยังได้อยู่
ขายก็ทำแรกแจกแถมก็อย่างที่แม่เห็นแหละลูกนะทั้งเออทั้งเจ้าก็ถูกทอนตังก็ถูกไม่ถูกไม่รู้ล่ะ
เออ ก็ใช่นะสิ วันวันนั้นยังทอนตังค์ให้แม่ผิดเลย
ก็นั่นแหละแต่ว่าก็มีแต่คนใจดีนะแม่เขาก็คืนลูกกันทุกคนนะเขาบอกเอาเท่านี้ทำไมจะให้เยอะจัง
เออ เออ
ลูกค้าบอกลูกตลอดนะลูกก็เป็นเป็นแบบ
ดีเนาะเออก็ดีแล้วล่ะเราก็โชคดีน่ะ
ลูกเป็นยังไงเนาะ แต่ลูกไม่เคยลูกไม่เคยโกงคนไงแต่เขาก็เลยไม่เคยโกงลูกเหมือนกัน
อื มค่ะ แล้วแม่ก็ปล่อยในกลุ่มแม่ก็ห้าเจ็ดนะเขาบอกเต็มแล้วเต็มแล้วจะให้ทำไง เออ
แม่หนูโทรไปบอกหมิวทำไมหมิวจะต้องคัดเจ็ดห้าห้าเจ็ดของ ของพี่ออกพี่ซื้อตั้งสิบตัวทำไมต้องเอาของพี่ออกต้องเงินต้องหมื่นนึงทำไมต้องเอาของพี่ออกเลยว่าอย่างนี้
อ่า <laughs>
พี่แก้วจะเอาของมันทำไมมันขายตัวละตั้งยี่สิบบาท
อืม
ยี่สิบบาทมันก็คุ้มอยู่นะหมิวนะอะไรอย่างนี้
เออ
ว่าไม่ต้องทำให้มันรวยหรอกงวดหน้าค่อยเอาใหม่พี่เอาเออบุญเราได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้
อ่าอ่า
ให้เจ็ดสี่เราแต่ว่าเจ็ดห้าเอาของเราออกไหมแม่
<laughs> อ่าใช่ไหม
สิบตัว
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขอจบจะแม่ขอจบคลิปก่อนเดี๋ยวแม่คุยต่อ
โอเค
อ่า สุดท้ายนี่ก็ขอจบคลิปนี่ไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเลขปู่เข้าตรงตรงไม่ต้องกลับห้าเจ็ดเด้อค่ะ พี่น้อง ติดตามปู่นาคต่อไปนะคะ งวดต่อไปมันจะต้องมาทั้งบนทั้งล่าง สุดท้ายขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อสวัสดีค่ะ